ดื่มโปรตีเน็กซ์ทุกวัน ร่างกายแข็งแรงไม่มีถอย ได้ที่ 7-Eleven
โอเคนะเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ผมขึ้นป่านไผ่นะครับ เพื่อที่จะตัดไผ่แล้วมาทำห้องครัวนะครับ ก็ตอนนี้ได้พอประมาณนะครับ ที่จะสร้างห้องครัวนะครับ ไผ่แถวนี้นะครับเยอะมากนะครับ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้าน 7-8 กิโลไม่มีใครไปตัดนะครับ เพราะฉะนั้นไผ่ก็จะตายเองนะครับ พอมันตายแล้ว มันก็ขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะเพื่อนๆลำนี้น่าจะปีที่แล้วนะครับนี่ อันนี้ขึ้นใหม่หมดเลยเป็นหน่อไม้ ยังไม่แก่นะเพื่อนๆครับนี่ เนี่ย อันนี้ยังไม่แก่นะครับ เพราะฉะนั้นไผ่ที่นี่ จะไม่มีใครมาตัดนะครับ แล้วก็จะตายคนเดียว ก็มาค่อนข้างที่จะไกลนะครับ อันนี้ขึ้นจากนาผมน่าจะ1 กิโลนะครับ แล้วก็ทำเป็นทางล่างชันมากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขึ้นแต่ละครั้งนี้ เหนื่อยมากนะครับ ถ้าลงเสร็จแล้วไม่อยากจะขึ้นแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันที่กระท่อมผมนะครับ ว่าผมจะต่อเติมโรงครัวยังไงนะครับ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน เกมของเรานั้นให้คุณรับบทบาทเป็น agent จากทั่วโลก เป็นการรวมเอาเกม FPS มาผสมผสานกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของทาง agent ร่วมกับกลยุทธ์จากมันสมองของผู้เล่น เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งที่สุด และเอาชนะด้วยแนวทางของตัวคุณเอง ทีนี้มารู้จักกับระบบของเกมคร่าวๆ คุณจะได้เล่นเกมนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้น ในเกม Valorant จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งละ 5 คน และถ้าฝั่งไหนได้แต้ม 13 แต้มก่อน ก็จะชนะเกมนั้นไป โดยแบ่งเป็นฝ่ายป้องกันและฝ่ายโจมตี แต่ละรอบทีมต้องช่วยกันบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อใช้ซื้ออาวุธและ skill สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมคือความเป็นทีมเวิร์ก คุณและเพื่อนของคุณร่วมมือกันในการทำภารกิจ คุณและเพื่อนจำเป็นจะต้องระดมสมองในการสรรหาวิธีการต่างๆ เพื่อจะรับมือฝ่ายตรงข้าม อย่างที่ผมบอกไป หัวใจสำคัญของ Valorant ก็คือความเป็นทีมเวิร์ก ทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน หาความถนัดของคุณให้เจอ ถ้าคุณมั่นใจใน skill ยิง ก็ไปเล่นตัวเปิดให้กับทีม ยิ่งถ้าทีมของคุณมีทีมเวิร์กที่ดี คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร Valorant ก็มีระบบ ranking ที่สามารถทดสอบระดับความสามารถของพวกคุณ ยิ่งถ้าคุณชนะเกมหรือผลงานในทีมได้เป็นอย่างดี ก็จะยิ่งทำให้ rank ของคุณนั้นสูงมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย และสามารถก้าวไปอยู่ในจุดสูงสุดของเซิร์ฟเวอร์ได้ ถ้าคุณมีฝีมือที่มากพอ โดยสรุปได้ดังนี้ครับ ถ้าคุณชอบเกมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ มีเรื่องราวประวัติความเป็นมา ผสมกับความเป็น FPS ที่มีไอเดียอันไร้ขีดจำกัด เกม Valorant ก็อาจจะเป็นคำตอบของคุณครับ สามารถดาวน์โหลดเกมและเล่นพร้อมกันได้แล้ววันนี้ ไปค้นหา Valorant ในสไตล์ของคุณกัน
แม่รู้ไหม ถ้าเราปลูกต้นไม้ในวันนี้ อนาคตเราจะได้มีโลกที่น่าอยู่
แล้วลูกรู้ไหมว่าไมโลกล่องเนี้ยก็ทำให้โลกน่าอยู่ได้เหมือนกัน เพราะเขาเปลี่ยนมาใช้หลอดกระดาษไง
โห
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รักโลกเรื่องเล็ก ๆ ที่ทุกคนทำได้ เพื่อรักษาธรรมชาติให้คนรุ่นถัดไป เหมือนที่เนสเล่เปลี่ยนมาใช้หลอดกระดาษ และมุ่งมั่นเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้รีไซเคิลได้ทั้งหมด
พับกล่องแล้วทิ้งให้ถูกถังด้วยนะ เปลี่ยนไปพร้อมกันเพื่อโลกของเราทุกคน
เล็กน้อยเปลี่ยนโลกได้
ขาว หนาวไหมหนาวไหมเข้าไปอยู่ข้างในนะ ดำถ้าหนาวก็ไปอยู่ข้างในนะครับ ก็ ที่นอนของน้องหมาผมนี่น่าจะปลอดภัยนะเพื่อนๆครับ ปลอดภัยทั้ง งูทั้งฝนนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะต้มยำกุ้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเอากุ้งออกก่อนนะครับเพราะว่าต้มให้สุก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไง ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะต้มยำกุ้งนะครับเพื่อนๆน้ำข้น ช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะเพื่อนๆบนดอยนี้ฝนจะตกเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะพักการเดินป่าก่อนนะครับแล้วก็จะอยู่ที่กระท่อม กับขาวดำนะครับเพื่อนๆครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่าเลยนะเพื่อนๆ ตะไคร้ทุบ หอมแดง เพื่อนๆครับพริกหนุ่มไม่มีนะครับ ก็ ตอนนี้ผมกำลังปลูกพริกอยู่ ใส่รสดีเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆครับพริกเผานะครับ เพื่อเติมให้ เป็นน้ำข้นครับเพื่อนๆ ใส่น้ำปลานะครับ รอยดำ โอเคนะเพื่อนๆครับอันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะครับ สุดยอดสุดยอด โอเคนะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมรับประทานนะกลางสายฝนตกด้วย อร่อยมาก เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ขาวดำกิน อาหารนะครับ อาหารนี้ก็คือเป็นอาหารของ ที่ FC ซื้อมาให้นะครับ ก็ ดีที่สุดนะครับสำหรับน้องหมา ควรกินอาหาร นะครับ ก็เห็นไหมครับ ฝนจะตกอย่างเงี้ย ผมคิดว่าทั้งคืนนะครับ ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วเพื่อนๆบรรยากาศเย็นฉ่ำนะครับ สุดยอดเลย สุดยอดครับ บรรยากาศ ฝนตก ที่ชุ่มฉ่ำนะเพื่อนๆ โอ้ยอร่อยไหมครับ ขาวดำหมดแล้ว ตอนนี้ขาวดำนี่ผมจะให้กินอาหารนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอาหารนี่มีโปรตีนเยอะ อิ่มไหม เอาอีกไหม ผมรู้สึกว่าที่นอนขาวดำนะครับจะปลอดภัยกว่ากระท่อมเก่านะครับ ผมให้นอนตรงนี้ นะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้ ก็สองตัวนี้ครับ จะนอนที่นี่จะคอยดู อันนี้ประตูผม จะไม่ให้นอนข้างในนะครับจะให้นอนที่นี่ เอา ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะนอนพักผ่อน ฟังเสียงฝนนะครับ ก็จะตกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพักผ่อนดีกว่า โอเคนะเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นรุ่งเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ฝนก็ตกลงมา ถึง5 ทุ่มนะครับ จากนั้นผมก็หยุด ก็ เช้าๆจะมี แดดออกมานะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆฝนก็ตก ประมาณนี้นะครับที่นี่ ผมว่าน่าจะเป็น ฤดูฝนแล้วนะครับเหมือนฤดูฝนแล้วนะครับ